1ตำแหน่ง25กับ19ครับ167กับ173ครับ ลงตัวที่60กิโล
เดินหน้าจะเตรียมคีบเลยครับทางด้านของรุ่งสยามครับ ยังพลิ้วอยู่ครับหวังยูฮาว มาเรียนมวยไทยก็ได้เจอกับนักมวยไทยเนี่ยโหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดๆแล้วครับ สำหรับนักมวยต่างชาติก็ยังเฉยๆครับสำหรับรุ่งสยาม สับศอกเลยครับมีอาวุธเด็ดอาวุธลับนะครับหวังยูฮาว
แล้วอยู่ไม่นิ่งนะครับหวังยูฮาวไปเรื่อยนะครับ1-2จิ้มไป1-2วนไปครับ
โอ้ย แม่ยังอารมณ์เย็นอยู่นะครับทางด้านของรุ่งสยามครับไม่รีบครับ
เติมเข้าไปด้วยเอา แม่เกร็งโอ้ยแบ็คคิกครับแม่มีลูกผสมครับ
ระวังนะครับโดนชายโครงโดนลิ้นปีนี่กองมาแล้วหลายคนนะครับ
โอ้ โหชาวต่างชาติ ชอบใจครับเป่าปากวิดวิววิดวิวเลยครับ
เข้ามาดูนี่มีความสุขครับ นักมวยต่อยสบายกรรมการห้ามไม่เครียด
ออกแล้วมีแรงส่งออกแล้วเข้าเป้าอ้าวอ้าว
โอ้โห แห่มีมองหน้าเลยครับรุ่งสยาม
อ้า วอ้าวแล้วครับ
เดินลุยเลยครับรุ่งสยามครับตกโอ้เจอบัตรครับลูกนี้
อ้าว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 แม่ไปแลกอย่างนี้ไปแลกอย่างนี้เสียวไส้แทนเลยครับ โอ้โห แล้วสู้อยู่แล้วนะครับทางด้านของหวังยูฮาว
โอ้จะเอาคืนเลยครับตอนนี้ครับรุ่งสยามรุ่งสยามจะเอาคืนโอ้โหไต่ซ้ายครับไต่ซ้ายโอ้โห
เฮ้ยเป่าออกแล้วขวางเต็มที่ครับกิ้งโคโลเลยครับ โอ้เรียบร้อยครับแม่ ทำท่าจะดีอยู่แล้วครับหวังยูฮาว
โอ้โหมาบดฤทธิ์เพราะแข้งซ้ายของรุ่งสยามเลยครับ
โอ้โหเฮกันลั่นเลยครับทีมงานเอาแตกด้วยครับแม่สะใจครับ ทางด้านของรุ่งสยามศิษย์นายกสมชาติ
เดี๋ยวต้องดูชัดๆครับว่าโดนอะไรครับ
โอ้โห
แม่น่าจะจังหวะไม่ทันเกรงกล้ามท้องเลยครับ แม่ใครไม่โดนไม่รู้ครับของอย่างนี้ครับมันจุกมันเสียดครับ
แน่ครับแม่ กำลังสนุกครับซ้ายเข้าดอกนี้ทีเดียวครับ ไปเลยครับโอ้โห ซ้ายชายโครงครับ ไม่ครับ ค่อยๆจี๊ดขึ้นไปนะครับโอ้โหดูครับเปาออสขวางครับแม่ ดีไม่โดนแข้งนักมวยครับนี่ครับซ้ายดอกนี้ทีเดียวไปเลยนะครับ และจังหวะจะตามชาร์จครับเปาออสขวางครับแม่ดีว่าโดนต้นขาครับ โอ้โหทีเดียวรู้เรื่องครับแบบนี้
แข้งเดียวครับไม่ต้องเหลียวแลครับสำหรับรุ่งสยามศิษย์นายกสมชาติครับ เอาชนะน็อกหวังยูห่าวไปได้ในยกที่2